ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PowerMath สี่หนึ่งหนึ่ง โดยครูปุ๋ยพัชรินทร์เผาตะคุ ช่องส่งเสริมการเรียนการสอนวิชาคณิตศาสตร์ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาถึงหัวข้อ หนึ่งจุดสาม การใช้ฟังก์ชันในชีวิตจริง ในหัวข้อนี้เราจะกล่าวถึงฟังก์ชันที่สำคัญบางชนิด ที่นักเรียนรู้จักกันมาบ้างแล้ว และมีการนำไปใช้แก้ปัญหาที่พบเห็นในชีวิตจริง ก็จะมีสองหัวข้อด้วยกันนะคะ หัวข้อแรกก็คือฟังก์ชันเชิงเส้น หัวข้อถัดไปจะเป็นฟังก์ชันกำลังสองอ่าเรามาดูหัวข้อแรกกันก่อน แล้วก็เรามาดูนิยามนะคะว่าฟังก์ชันเชิงเส้นนั้นคืออะไร ฟังก์ชันเชิงเส้นนะคะ ภาษาอังกฤษก็คือ linear function คือฟังก์ชันที่อยู่ในรูปของ f(x) เท่ากับ ax บวก b นะคะ เมื่อ a กับ b นั้นเป็นจำนวนจริง กราฟของฟังก์ชันเชิงเส้นจะเป็นเส้นตรง เราสังเกตนะคะว่ารูปของฟังก์ชันเนี่ย มันก็จะมีตัวแปร x ตัวแปร x นะคะ จะมีอยู่หนึ่งที่นะ ส่วน f(x เนี่ยนะคะ มันก็มันคือค่าของฟังก์ชัน หรือเราจะเทียบได้ก็คือค่า y นั่นเอง โอเค ต่อไปค่ะ แล้วถ้าฟังก์ชันนี้นะคะ ถ้า a เท่ากับศูนย์ ถ้า a เท่ากับศูนย์ ก็จะได้ฟังก์ชันที่อยู่ในรูป f(x เท่ากับ b แปลว่าฟังก์ชันของมันเนี่ยนะคะ จะไม่มีตัวแปร x หรอก แต่มันจะเป็นฟังก์ชันของค่าคงตัวนะคะ ค่าคงตัวเป็นยังไง ยกตัวอย่างเช่นนะคะ f(x) เท่ากับ สอง แบบนี้เป็นต้น เขาจะเรียกว่าฟังก์ชันคงตัว ภาษาอังกฤษก็คือ constant function นั่นเอง ตัวอย่างที่ ยี่สิบสอง จงหาจุดตัดแกน x และแกน y พร้อมทั้งเขียนกราฟของสมการที่กำหนดให้ต่อไปนี้ สมการนะคะก็อยู่ในรูปของฟังก์ชันนะคะ ซึ่ง f(x ในที่นี้เนี่ยเขาเขียนเป็นตัวแปรตัว y แล้วเรียบร้อยนะคะ เราก็จะเห็นว่ามันจะมีตัวแปร x สอง มีตัวแปรสองตัวก็คือ x กับ y อ่ะในข้อที่หนึ่งนะคะ y เท่ากับ สอง เอ็กซ์ บวก เก้า ในการที่จะหาจุดตัดแกน x นั้นวิธีการก็คือให้ค่า y เป็นศูนย์นะคะ ส่วนการหาจุดตัดแกน y ก็คือให้ x เป็นศูนย์อ่าวิธีการละเอียดเป็นยังไงเรามาดูกันค่ะอ่าวิธีทำนะคะข้อหนึ่ง จากสมการ y เท่ากับ สอง เอ็กซ์ บวก เก้า นะคะ เราจะหาจุดตัดแกน x เนี่ยวิธีการก็คือเราจะให้ y เท่ากับศูนย์นะคะ จากสมการนี้อ่าในตำแหน่งตรง y นะคะ เราให้เป็นศูนย์ปุ๊บ มันก็จะได้สมการ สอง เอ็กซ์ บวก เก้า เท่ากับ ศูนย์ นั่นเอง ซึ่งจากที่มี สอง ตัวแปรใช่ไหมมี x กับ y ในสมการเนี่ยให้ y เป็น ศูนย์ ไปแล้ว เราก็จะมีแค่ตัวแปรเดียวนะคะ ก็คือค่า x ที่เราต้องการหาค่า เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องใช้การแก้สมการย้ายข้างนะคะ ถ้าเราอยากได้ค่า x เนี่ย นักเรียนก็เก็บ สอง เอ็กซ์ ไว้ก่อนนะ ตัวที่จะย้ายคือ เก้า นะคะ การย้ายข้างเนี่ยจากบวก เก้า นะคะ ย้ายมาจะต้องเป็นลบเก้าถูกต้องไหมอ่ะเป็นลบเก้านะ ส่วนสองเนี่ยมันคูณอยู่ก็ต้องย้ายสองมาหาร เพราะฉะนั้นเราจึงได้ค่า x เท่ากับลบเก้าส่วนสอง ตอนนี้นะคะเราได้ค่า x ได้ค่า y แล้ว ก็แปลว่าเราได้จุดตัดแกน x ออกมาแล้ว ก็คือเวลาเราตอบนะคะ ต้องอยู่ในรูปของคู่อันดับนะ เพราะว่ามันเป็นจุดนะคะ ต้องเป็นคู่อันดับ ก็เป็นลบเก้าส่วนสองกับศูนย์นะคะ ใส่วงเล็บให้เรียบร้อย ต่อไปเราจะมาหาจุดตัดแกน y วิธีการก็คือให้ x เท่ากับศูนย์ จากสมการนี้นะคะ นักเรียนให้ x เป็นศูนย์ปุ๊บ อ่า มันก็เหลือแค่ y เท่ากับเก้า ถูกไหม นี่ได้ x ได้ y เรียบร้อย นักเรียนก็ตอบได้เลยว่าจุดตัดแกน y เนี่ย ก็คือ ศูนย์ เก้า อ่า ตอบให้ถูกต้องนะคะ เอาล่ะ ทีนี้เขาบอกว่าให้เอาไปเขียนกราฟด้วย อ่า เดี๋ยวเราเขียนตรงนี้ก่อนนะ จุดตัดแกน x นี่จุดตัดแกน y เราก็มาดูนะคะ ในส่วนที่เป็นกราฟ อ่า มันก็จะมีแกน x นะคะ เป็นแกนนอน แล้วก็แกน y นะคะ เป็นแกนตั้ง เราก็ใส่จุดตัดแกน x เลย ลบเก้าส่วนสองเนี่ยนะคะ มันประมาณเท่าไหร่ เก้าส่วนสองก็คือ สี่จุดห้า นะคะ นี่ ลบ สี่จุดห้า กับศูนย์ ก็เลยอยู่ในตำแหน่งนี้ นี่นะคะ จุดแรก จุดที่สอง x เป็นศูนย์ y เป็นเก้า นี่นะคะ ค่า y เป็นเก้า พอเรามีสองจุดปุ๊บ นักเรียนก็ลากเส้นตรง ให้ผ่านสองจุดนี้ เราก็จะเขียนกราฟได้เรียบร้อยแล้วค่ะ ข้อสอง จากสมการ y เท่ากับลบหนึ่งลบ x อ่า ลักษณะกราฟจะเป็นอย่างไร เราจะมาหาจุดตัดแกน x ก่อน วิธีการก็คือให้ y เป็นศูนย์ ในตำแหน่งนี้เป็นศูนย์นะคะ ก็จะเป็นศูนย์เท่ากับลบหนึ่งลบ x เราอยากได้ค่า x ค่ะ ซึ่งเราเห็นว่ามันเป็นลบ x ใช่ไหม เมื่อย้ายข้างมาอีกฝั่งหนึ่งของเครื่องหมายเท่ากับเนี่ย จากลบ x ก็จะเป็นบวก x นั่นเองนะคะ สุดท้ายก็ได้ x เท่ากับลบหนึ่ง เพราะฉะนั้นจุดตัดแกน x เนี่ยก็คือลบหนึ่ง ศูนย์นะคะ เก็บไว้ก่อน เราจะหาจุดตัดแกน y นะคะ ก็คือเราต้องให้ x เป็นศูนย์ อันนี้คือวิธีการนะคะ นักเรียนก็คือทำแบบนี้ได้เลยนะ จุดตัดแกน x ต้องจุดตัดแกน y ให้ x เป็นศูนย์ ดูสมการนี้ x เป็นศูนย์นะคะ เพราะฉะนั้นได้ y เท่ากับลบหนึ่งนี่ ตรงนี้มันง่ายมากเลย เพราะฉะนั้นนักเรียนก็ตอบจุดตัดแกน y ก็คือ x เป็นศูนย์ y เป็นลบหนึ่งได้คู่อันดับ ได้คู่อันดับตัวนี้นะคะ โอเค ทีนี้เราก็นำมาเขียนกราฟ ในกราฟของนักเรียนหาพิกัดให้เจอนะคะ พิกัดอยู่ตรงไหน จุดตัดแกน x x เป็นลบหนึ่ง y เป็นศูนย์นี่นะ x เป็นลบหนึ่ง y เป็นศูนย์ จุดตัดแกน y x เป็นศูนย์ y เป็นลบหนึ่งนี่เลยนะคะ มีสองจุด เราก็ เขียน ลากเส้นตรงนะคะ ผ่านสองจุดนี้ ก็คือยาวไปเลยนะคะ ยาวไปเลยนักเรียนไม่ต้องมาเขียนเล็กๆแค่นี้นะ ไม่ใช่นะคะ เขียนยาวๆไปนะ เพราะว่า นอกจากจุดตัดทั้งแกน x แกน y มันยังมีจุดอื่นๆ จุดอื่นๆที่อยู่ในฟังก์ชันนี้อีกเยอะแยะเลย ซึ่งมันมาเรียงต่อๆกันนะคะ กลายเป็นเส้นตรง โอเค เรียบร้อยค่ะ ข้อที่สาม จากสมการ y เท่ากับสองส่วนห้า x บวกสี่ ลักษณะกราฟจะเป็นอย่างไร เราหาจุดตัดแกน x โดยให้ y เป็นศูนย์ y เป็นศูนย์ปุ๊บก็ได้สมการแบบนี้ใช่ไหม ก็จะเหลือแค่ตัวแปรเดียว เอาละเราอยากได้ค่า x ให้เก็บก้อนนี้ไว้ก่อน สิ่งที่เราจะย้ายคือบวกสี่ย้ายไปอีกข้างหนึ่งของเครื่องหมายเท่ากับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็นลบสี่ โอเค ต่อไปทำอย่างไร เอ่อ เลขห้านะคะ เลขห้าเนี่ยมันหารอยู่เราย้ายขึ้นไปคูณนะคะ ส่วนเลขสองเนี่ยมันคูณ x อยู่นะ เพราะฉะนั้นต้องย้ายสองมาหาร มันก็จะได้ x เท่ากับลบยี่สิบส่วนสอง ซึ่งก็เท่ากับลบสิบนั่นเอง เอาละเราก็ตอบนะคะ จุดตัดแกน x ก็คือ x เป็นลบสิบ y เป็นศูนย์นี่ได้คู่อันดับนี้เลย หาจุดตัดแกน y นะคะ วิธีการก็คือให้ x เป็นศูนย์ x เป็นศูนย์แปลว่าพจน์นี้เป็นศูนย์หมดไป ก็เหลือ y เท่ากับสี่ เราก็จะได้จุดตัดแกน y ก็คือศูนย์ สี่ เห็นไหมมันง่ายมากๆเลย ทีนี้ก็นำมาเขียนกราฟ นำมาเขียนกราฟนะคะ จุดตัดอ่ะ อันที่หนึ่งค่ะ ลบสิบนะ x เป็นลบสิบ จิ้มเข้าไปนะคะ ต่อไป y เป็นสี่ y เป็นสี่ จิ้มเข้าไป มีสองจุดใช่ไหม มีสองจุดนักเรียนก็ลากเส้นผ่าน สองจุดนี้นะคะ ก็กลายเป็นเส้นตรงนะคะ เป็นกราฟเส้นตรงเรียบร้อยค่ะ ตัวอย่างที่ ยี่สิบสาม พ่อค้าเปิดร้านขายอาหารกล่องเพื่อสุขภาพ มีต้นทุนสองส่วน ส่วนแรกคือ ค่าเช่าร้านเดือนละ สี่พัน บาท ส่วนที่สองคือต้นทุนวัตถุดิบกล่องละ สิบห้า บาท พ่อค้าตั้งราคาขายไว้ที่กล่องละ สี่สิบ บาท อ๋อ อันนี้ก็เป็นข้อมูลสำคัญทั้งหมดเลยนะคะ จงหาข้อที่หนึ่ง ฟังก์ชันต้นทุน ต้นทุนในการผลิตอาหารกล่อง X กล่องในระยะเวลา หนึ่ง เดือน สอง ฟังก์ชันรายได้จากการขายอาหารเพื่อสุขภาพ X กล่องในเวลา หนึ่ง เดือน สาม พ่อค้าจะต้องขายอาหารกล่องเนี่ยเดือนละกี่กล่องจึงจะคุ้มทุน อ่ะเรามาวิเคราะห์โจทย์นะคะ ในการหาต้นทุน อ่ะโอเค เมื่อกี้โจทย์ก็บอกแล้วว่าต้นทุนเนี่ยมันมีอยู่สองส่วนด้วยกันนะคะ ค่าเช่าร้านกับวัตถุดิบใช่ไหมอ่ะโอเค มีสองส่วนนะคะ วิธีทำค่ะ เราก็จะให้อ่า C นะคะ เป็นฟังก์ชันต้นทุน ทีนี้เนื่องจากต้นทุนประกอบด้วยสองส่วนใช่ไหมคะ นี่ อย่างที่พูดไปแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะ ฟังก์ชันต้นทุนของเรา เราก็จะเขียนเป็น ซี เอ็กซ์ นะคะ C of x ก็จะเท่ากับ สิบห้า x บวก สี่พัน อ่ะ สี่พัน คืออะไร อ่ะ สี่พัน ก็คือค่าเช่าร้านนะคะ ทีนี้วัตถุดิบเนี่ย ถ้าหนึ่งกล่อง สิบห้า บาท ใช่ไหม หนึ่งกล่อง สิบห้า บาท แล้วถ้ามันมี x กล่อง เราก็ต้องเอา สิบห้า คูณ x นะคะ นี่คือที่มา อ่ะ ก็เรียบร้อยนะคะ ก็ได้ฟังก์ชันไปเรียบร้อยค่ะ ทีนี้ถ้าฟังก์ชันรายได้ทำไงนะคะ รายได้ก็แปลว่าเราขายใช่ไหม เราขาย ซึ่งเขาบอกว่าขายกล่องละ สี่สิบ นะ หนึ่งกล่องเนี่ยมันเป็น สี่สิบ บาท แล้วถ้า x กล่องเป็นเท่าไหร่ มันก็ต้องเอา สี่สิบ คูณ x นี่ ถ้าสองกล่องก็ แปดสิบ ใช่ไหมคะ ถ้าสามกล่องก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ เช่นนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นฟังก์ชันรายได้ของเรา อ่า เขียนแบบนี้นะคะ ให้ r นะคะ แทนฟังก์ชันรายได้ นี่ เขียนไปนะคะ ตามที่โจทย์บอก เพราะฉะนั้นนะคะ เราก็จะได้ r of x นะคะ เท่ากับ สี่สิบ x นั่นเอง ตอนนี้เราได้ต้นทุนแล้วก็รายได้แล้วนะคะ ข้อที่สามค่ะนักเรียน ทีนี้ต้องขายกี่กล่องจึงจะคุ้มทุน คำว่าคุ้มทุนเนี่ย หมายความว่าเขาไม่ได้ถามถึงกำไรนะ เอาแค่ทุน ทุนเนี่ยก็คือลงทุนไปเท่าไหร่ นี่ลงทุนเท่านี้ ขายเท่านี้ มันจะต้องได้เท่ากัน เออ <laughs> ลงทุนเท่านี้ต้องขายได้เท่านี้ เพราะฉะนั้นจะขายได้เท่าไหร่ อ่า วิธีทำค่ะ คุ้มทุนนะคะ ก็คือจุดที่รายได้เนี่ยเท่ากับต้นทุน ก็ อาร์ เอ็กซ์ เท่ากับ ซี เอ็กซ์ นะคะ นักเรียนก็แทนค่าเข้าไป อันนี้ฟังก์ชันที่เราขาย สี่สิบ เอ็กซ์ นะคะ ต้องเท่ากับต้นทุน ทีนี้เราก็ใช้ความรู้ในการแก้สมการ สิบห้า เอ็กซ์ นะคะ ย้ายมาฝั่งนี้ก็คือย้ายมาลบ สี่สิบ ลบ สิบห้า นะคะ ก็เหลือ ยี่สิบห้า เอ็กซ์ ยี่สิบห้า เอ็กซ์ เท่ากับ สี่พัน ยี่สิบห้า คูณ x อยู่ย้ายมาหารนะคะ สี่พัน หารด้วย ยี่สิบห้า นะคะ ก็คือ หนึ่งร้อยหกสิบ นั่นเอง พ่อค้านะคะ จะต้องขายอาหารกล่องเนี่ย เดือนละ หนึ่งร้อยหกสิบ กล่องจึงจะคุ้มทุน โอเค ก็เรียบร้อยสำหรับตัวอย่างนี้นะคะ ก็สำหรับคุณครูท่านใดที่ต้องการเอกสารประกอบการสอนแบบนี้นะคะ สามารถเข้าไปได้ที่เพจครูปุ๋ยสอนเลขม สี่ เพจใหม่นะคะ จะมีเอกสารประกอบการสอนคณิตศาสตร์ทั้งม สี่ แล้วก็ม ห้า เรียบร้อยเลยนะคะ ต่อไปเรามาดูแบบฝึกหัดชุดที่เจ็ดกันค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะกำหนดสมการ สมการเราอ่าก็จะมีอยู่สามข้อด้วยกัน จงหาว่ากราฟในแต่ละข้อต่อไปนี้ตรงกับสมการใดที่กำหนด วิธีการทำนะคะก็คือเราสามารถหาจุดตัดแกน x จุดตัดแกน y ได้ เราก็จะได้รู้ว่ามันตรงกับกราฟข้อไหนอ่าเราลองมาทำเร็วๆเลยนะคะ ข้อกอไก่ y เท่ากับ สาม เอ็กซ์ บวกสอง ถ้าเราหาจุดตัดแกน x นะคะ เราก็ให้ y เป็นศูนย์ เราก็ย้ายข้างนะคะ สอง ย้ายมาเป็นลบสอง สาม คูณอยู่ย้ายมาหาร นี่ เราก็จะได้จุดหนึ่งแหละนะคะ จุดตัดแกน x เนี่ย เป็นลบสองส่วนสามกับศูนย์ จุดตัดแกน y จุดตัดแกน y เราก็ให้ x เป็นศูนย์ไป เราก็ได้ y เป็นสอง ก็ได้ศูนย์ สอง เก็บไว้ก่อนนะคะ เราทำให้ครบทั้งกขคเลย ขอไข่ ขอไข่ ถ้าเราให้ y เป็นศูนย์นะคะ เราก็ย้ายลบ x มาฝั่งนี้ มันก็จะได้ x เป็นสี่ เออ ได้ x เป็นลบสี่ ก็เป็นลบสี่ ศูนย์ ต่อไปถ้าเราให้ x เป็นศูนย์นะคะ ก็จะได้ y เป็นลบสี่ ก็จะได้ศูนย์กับลบสี่ คอควาย ถ้าเราให้ x เป็นศูนย์ก่อนละกันนะคะ ได้ y เป็นลบหก ก็จะเป็นศูนย์กับลบหก ถ้าเราให้ y เป็นศูนย์นี่ก็ได้แบบนี้ หก มาก่อนจากลบหกเป็นบวกหกนะคะ ย้ายอะไรต่อ ห้า นะคะ ห้า หารอยู่ย้ายขึ้นมาคูณ สาม คูณอยู่ ย้ายมาหารจะได้ x เท่ากับ แล้วก็ สาม หนึ่ง สาม สาม สอง หก ห้า สอง เป็นสิบ ก็จะได้จุดตัด สิบ ศูนย์ อ่ะ มาดูซิตรงกับอะไรบ้างนะคะ กราฟข้อที่หนึ่ง กราฟข้อที่หนึ่งเนี่ยเราก็จะเห็นจุดตัด โอ้โห แหมนับเลขไม่ถูกเลยนะคะ อ่ะ มันน่าจะตรงกับข้อไหน มันจะตรงกับคอควายนะคะ จะมี สิบ ศูนย์ ตรงนี้กับ ศูนย์ ลบหก เออ ขอไข่ ขอไข่ก็จะเป็น อ่า ไม่ใช่ขอไข่ ข้อสองนะคะ ตรงนี้เห็นชัดเจน จุดตัดนี้คือ ศูนย์ สอง แน่แน่นอนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสมการหรือฟังก์ชันกอไก่นั่นเอง ฉะนั้นอ่าข้อสุดท้ายข้อสามนะคะ ก็จะตรงกับสมการขอไข่ ซึ่งก็จะเป็นลักษณะกราฟแบบนี้นั่นเองอ่าหรือมีวิธีคิดอีกแบบหนึ่งนะคะ เออเราสามารถดูลักษณะของกราฟอย่างคร่าวๆได้ ให้นักเรียนดูที่ อ่าพจน์ที่มี x นะคะ พจน์ที่มี x เอาละพิจารณานะคะ พิจารณา ถ้าข้างหน้า x นะคะ เป็นค่าบวก นี่ค่าบวกแบบนี้ก็คือกราฟมันจะทำมุมแหลมกับแกน x นะคะ คอควายก็เช่นเดียวกัน กราฟทำมุมแหลมกับแกน x แล้วถ้าเกิดว่าเป็นแบบขอไข่ ขอไข่เนี่ยนะคะ ตัวที่อยู่หน้า x เนี่ยมันเป็นจำนวนลบ ถ้าจำนวนลบเนี่ยกราฟจะทำมุมป้านกับแกน x นักเรียนดูเลย คอยมานี่ทำมุมแหลม มุมแหลมกับแกน x นะคะ คือระยะตรงนี้เป็นมุมแหลม แต่ถ้าเกิดว่าข้างหน้า x ติดลบเนี่ยมันจะทำมุมป้านแบบนี้นะคะ มุมป้านก็คือมุมที่มีขนาดมากกว่า เก้าสิบ องศา เป็นข้อสังเกตเบื้องต้นของกราฟอย่างคร่าวๆ โจทย์ข้อที่สอง จงเขียนฟังก์ชันแทนสิ่งที่กำหนดให้ต่อไปนี้ ข้อหนึ่ง ความยาวที่มีหน่วยเป็นนิ้วเท่ากับ สองจุดห้า เท่าของความยาวที่มีหน่วยเป็นเซนติเมตร อันนี้นะคะคือความรู้เบื้องต้นก็คือ หนึ่ง นิ้วเนี่ยมันจะเท่ากับ สองจุดห้า เซนติเมตร เพราะฉะนั้นถ้าเราคิดต่อนะคะ ถ้า สอง นิ้วเนี่ยจะมีความยาวเท่าไหร่ นักเรียนก็ต้องเอา สอง ไปคูณ สองจุดห้าสี่ ถูกต้องไหมคะ ถ้า สาม นิ้วก็ สาม ไปคูณ เอาล่ะ มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ โอเค เราก็จะให้ x นะคะ แทนความยาวที่เป็นนิ้ว y แทนความยาวที่เป็นเซนติเมตร เราก็จะได้ค่า y เนี่ยเท่ากับ สองจุดห้าสี่ คูณ x นั่นเอง ต่อไปข้อที่สอง ค่าขนส่งสินค้าจากกรุงเทพไปยังจังหวัดที่อยู่ในเขตชายแดนภาคใต้ ประกอบด้วยค่าขนส่งขั้นต้น อ่า ขนส่งขั้นต้นเลย หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท จะส่งไปยังไงก็ตาม คุณต้องจ่ายเบื้องต้นก่อน หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ อีกส่วนหนึ่งคือค่าขนส่งที่คิดตามน้ำหนักสินค้า ซึ่งกิโลกรัมละ ห้า บาท ถ้า สอง โลก็ สิบ สาม โลก็ สิบห้า เอาล่ะ เรามาเขียนฟังก์ชันกัน ให้ y แทนค่าส่งสินค้า x แทนน้ำหนักของสินค้านะคะ หน่วยเป็นกกกิโลกรัม ได้ y เท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบ บวก ห้าเอ็กซ์ อธิบายแบบนี้นะคะ นี่คือค่าส่งสินค้านะ ก็จะประกอบไปด้วย สอง ส่วนก็คือค่าใช้จ่ายเบื้องต้น หนึ่งร้อยห้าสิบ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับน้ำหนัก มี สอง ส่วนเอามารวมกันก็เป็นเครื่องหมายของการบวกนั่นเอง ต่อไปข้อที่สาม รายรับของพนักงานขายสินค้าของบริษัทแห่งหนึ่งนะ พูดถึงรายรับนะคะ ประกอบด้วยเงินขั้นต้น หกพัน บาท อันนี้ก็คือทำงานไปเลย หนึ่งเดือนได้ หกพัน อีกส่วนหนึ่งนะคะ ก็คือรวมกับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายสินค้า คือถ้าคุณสามารถทำยอดขายได้มากขึ้นเนี่ย ก็คูณ ห้าเปอร์เซ็นต์ เข้าไปเลยเนาะ เอาล่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ก็จะให้ y เนี่ยแทนรายรับของพนักงาน ซึ่ง y นั้นก็จะมี สอง ส่วนด้วยกันนะคะ ก็คือส่วนแรกก็คือ หกพัน ค่ะ แล้วก็บวกกับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า x อ่ะ มันมาจากไหนนะคะ ก็คือในส่วนของเปอร์เซ็นต์นะคะ เปอร์เซ็นต์ คำว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ หมายถึง ห้า ส่วน หนึ่งร้อย นะคะ เปอร์เซ็นต์เนี่ยจะต้องเทียบกับ หนึ่งร้อย และเมื่อส่วนเป็น หนึ่งร้อย นั้น ถ้าเขียนเป็นทศนิยม จะได้ทศนิยม สอง ตำแหน่ง ก็จึงได้เป็น ศูนย์จุดศูนย์ห้า ค่ะ ก็ยอดสินค้าเนี่ยมันเป็น x ถ้าคุณสามารถทำยอดขายสินค้าได้ หนึ่งพัน คุณก็เอา หนึ่งพัน ไปคูณ ศูนย์จุดศูนย์ห้า แบบนี้ เงินก็จะได้ส่วนที่เกินมาจากเงินเดือน หกพัน ใช่ไหมคะ เออ ลักษณะแบบนี้นะคะ มันมี สอง ส่วนเนาะ ฟังก์ชันรายรับ เราก็ตอบแบบนี้ค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะ สำหรับหัวข้อฟังก์ชันเชิงเส้นนะคะ ก็มีครบเลย ทั้งในเรื่องของการเขียนกราฟนะคะ แล้วก็มีโจทย์ปัญหาเฉลยแบบฝึกหัดให้ครบเลย ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะคะ แล้วเจอกันในคลิปถัดไป สวัสดีค่ะ